ห่างหายไปนาน ไม่ทราบว่าอาจารย์ผู้มีพระคุณสบายดีไหม ส่วนเรื่องกลับไปทำงานที่สถาบันนั้น ผมคงต้องขอปฏิเสธ ตอนนี้ผมได้อาศัยอยู่ใน Everyday Force ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า แม้ตำแหน่งจะไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่เพราะอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ชิดกับป่ามาก เลยมีโอกาสทำวิจัยค้นคว้าอย่างละเอียด ผมค่อนข้างแน่ใจว่าป่ากำลังอ่อนแอลง ช่วงนี้ผมเลยตัดใจจากที่นี่ไม่ได้ ก็เหมือนกับหมอที่ไม่อาจทิ้งคนไข้ไปได้ ส่วนเรื่องสถานะและชื่อเสียงที่อาจารย์ได้สัญญาไว้กับผม ผมไม่ได้สนใจเลย แต่ถ้าอาจารย์มีใจอยากจะช่วยเหลือ ก็อยากจะขอความกรุณาส่งนักวิจัยช่วยตรวจสอบเรื่องป่าที่แปลกไปด้วยเถอะครับ ขอแสดงความนับถือจากลูกศิษย์